สวัสดีครับพบกับช่องสุริโยชาแนลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำแดงโซดานะครับ แดงโซดาทำแบบง่ายๆนะครับ ใส่น้ำแดงลงไป ห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ นี่ครับน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยใส่ไป ห้าสิบ มิลลิลิตร ประมาณนี้นะครับ ห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อไปเราก็จะใส่โซดาลงไปครับ ใส่โซดามันก็จะมีรสชาติออกซ่าๆนะครับ ใส่โซดาไปถึงสามส่วนสี่นะครับ สามส่วนสี่มันก็จะเต็มแก้วยี่สิบสองออนซ์พอดีนะครับ อันนี้มันยังไม่เต็มครับ ใส่อีกนิดนึงนะครับ ต่อไปเราก็คนให้มันเข้ากันนะครับ คนเข้ากันแล้วเราก็เทใส่แก้วเลยครับทีนี้ นี่ครับ อันนี้คือแก้วยี่สิบสองออนซ์ ขายในราคายี่สิบบาทนะครับ ต้นต้นทุนอยู่ประมาณเก้าบาทนะครับ ได้กำไรประมาณสิบเอ็ดบาท แล้วก็ปิดฝาครับทีนี้ แก้วละยี่สิบบาท อันนี้ขายถูกมากครับ แต่ถ้าไปอยู่ในร้าน มีแบรนด์มีอะไรก็จะแพงนะครับ ประมาณแก้วละสี่สิบห้าบาทครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ มีลูกค้าด้วยครับคนหนึ่งนี่ ลูกค้ามารับเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
ยังไม่ได้กินอร่อยได้ยังไง
ลูกค้าประจำเนาะ
ลูกค้าประจำครับ ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสุริโยชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ